โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ GirlOne Podcast เป็นพอดคาสต์ที่มุ่งพัฒนา การเรียนรู้ ให้กับตัวเองนะคะ การเรียนรู้ทำให้เรา สามารถ สร้างเป้าหมายที่มีค่าและความหมายของเราได้ค่ะ สวัสดีนะคะ หัวข้อในวันนี้คือเรื่องของความเครียดค่ะ รู้จักความเครียดที่คนส่วนใหญ่มักต้องเจอกันนะคะ ทุกคนที่เกิดมา เมื่อต้องพบกับปัญหาต่างๆ จนทำให้เกิดความไม่สบายใจ เกิดความวิตกกังวล และรู้สึกกดดัน สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ จะนำไปสู่ความเครียดที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองนะคะ และแน่นอนว่าเมื่อคนเราเกิดความเครียด มันมักจะส่งผลเสีย ไม่เพียงแต่ตัวของเราเอง แต่ยังรวมไปถึงคนรอบข้างด้วยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันการใช้ชีวิตของคนเราในทุกวันนี้ ที่ต้องพบกับแรงกดดัน การบีบคั้น ทั้งจากเรื่องงานหรือชีวิตส่วนตัวมากๆ ยิ่งเป็นตัวกระตุ้นให้คนจำนวนไม่น้อย เกิดความเครียดได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ดร.การ์ด แอปบีทที่ปรึกษาด้านการบริหารและการฝึกอบรม ผู้ที่ให้คำปรึกษา เรื่องการลดความเครียดแก่นักธุรกิจมาหลายคนแล้ว เขาได้บอกว่า จากประสบการณ์ของเขานั้น ความเครียดในชีวิตของคนส่วนใหญ่แบ่งออกได้เป็น4รูปแบบค่ะ แล้วความเครียด4รูปแบบนี้มีอะไรบ้าง เรามาเรียนรู้พัฒนาตัวเองด้วยกันนะคะ ข้อที่1ค่ะ ความเครียดเรื่องเวลา time state งานต้องส่งให้ทันกำหนด ของต้องส่งให้ลูกค้าอย่างเร็วที่สุด โครงการนี้ต้องตัดสินใจอย่างเร่งด่วนที่สุด งานหลายอย่างมีเส้นตายและมีกรอบเวลาที่ชัดเจน แน่นอนว่าถ้าเราทำไม่กี่อย่างก็คงไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราต้องรับผิดชอบงานหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน ยังไม่รวมถึงเรื่องต่างๆที่นอกเหนือจากงาน หรือภารกิจที่เราต้องทำภายใต้เวลาที่ถูกกำหนดไว้ สิ่งเหล่านี้นะคะทำให้เราเกิดความเครียดได้นะคะ ซึ่งคุณคาร์ดก็แนะนำว่าการแก้ปัญหาความเครียดเรื่องเวลาสามารถทำได้ตั้งแต่ปรับปรุงวิธีการทำงาน เช่น เราอาจนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการทำงานเพื่อการประหยัดเวลานะคะ การทำ checklist ว่างานไหนควรทำก่อนทำหลัง งานไหนควรทำเอง หรือควรมอบหมายให้คนที่เราไว้ใจได้ไปทำแทนนะคะ ข้อ 2 ค่ะ ความเครียดจากการคาดการณ์ anticipatory stress ค่ะ บางครั้งความเครียดของคนเหล่านั้นก็เกิดจากความคิด หรือการคาดการณ์เหตุการณ์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ พูดอีกอย่างก็คือว่า คนจำนวนไม่น้อยกลับเครียดไปล่วงหน้าก่อน ทางที่เรื่องที่เราคิดนั้น ยังไม่ได้เกิดขึ้นเลยนะตอนนี้นะคะ ตัวอย่างเช่น สมมุตินะคะว่า ได้รับมอบหมายให้ไป present งานในที่ประชุมผู้ถือหุ้น ซึ่งมีคนมาหลายร้อยหลายพันคน ต่อมานะคะ เราเกิดความกลัวว่าจะทำมันออกมาไม่ดีในวันงานที่เราต้อง present ความกังวลใจจากการคาดการณ์ของตัวเราเอง ถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นในอนาคตนี้ ก็นำไปสู่ความเครียดได้มากเช่นกันนะคะ หรือไม่อีกกรณีหนึ่งอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะถ้ารับมอบหมายงานให้ออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ให้กับบริษัท เพื่อสร้างยอดขายเพิ่ม เราก็เริ่มคิดว่าสินค้าตัวใหม่จะขายดีไหม ลูกค้าจะชอบหรือไม่ แล้วถ้าไม่สำเร็จ เราจะโดนตำหนิไหม เหล่านี้แหละค่ะ จนเกิดความเครียดได้นะคะ ความคิดลักษณะนี้เกิดจากความไม่แน่นอนของเหตุการณ์ จนทำให้ตัวของเรานั้น เกิดความไม่มั่นใจว่าจะสามารถรับมือกับเหตุการณ์ที่ว่านั้นได้ไหม คุณคาร์ดก็เลยแนะนำว่า การรับมือกับความเครียดรูปแบบนี้ ก็คือพยายามวิเคราะห์สถานการณ์ทั้งหมดที่น่าจะเกิดขึ้นในอนาคต พร้อมทั้งการวางแผนรับมือกับแต่ละสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไว้ล่วงหน้าค่ะ อย่างน้อยก็จะช่วยให้เราไม่ตื่นตระหนกจนเกิดความเครียด ทั้งยังช่วยให้เราสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้นอีกด้วย ข้อ 3 ค่ะ เครียดจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ situational stress ค่ะ ความเครียดในรูปแบบนี้เกิดจากเหตุการณ์ที่มักเกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วน ทำให้เรามักไม่สามารถเตรียมพร้อม หรือรับมือกับเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเทียบกับความเครียดสองแบบที่ผ่านมาแล้ว เช่น รู้สึกไม่สบายใจเมื่อรู้ว่าคนสนิทประสบอุบัติเหตุ หรือลูกค้าโทรมาต่อว่าหรือตำหนิเรื่องงาน หรือบางคนขับรถมาชนท้ายรถเราเกิดความเสียหาย คุณคาร์ดบอกว่า แม้เราอาจไม่ได้เตรียมพร้อม หรือมีแผนรับมือกับความเครียดขณะนี้มาก่อน แต่วิธีในการจัดการความเครียดแบบนี้ก็คือ ค่อยๆวิเคราะห์ ค่อยๆคิด หาแนวทางแก้ปัญหา เพื่อตอบสนองต่อปัญหาได้อย่างถูกต้องต่อไปค่ะ ข้อ 4 เครียดจากการเผชิญหน้า Encounter Stress ถ้าเราเคยเจอเหตุการณ์ที่เวลาเจอใคร หรือรู้ว่ากำลังจะเจอใคร แล้วรู้สึกเครียดนั้น หมายความว่าเรากำลังเกิดความเครียดที่เกิดจากการเผชิญหน้า ตัวอย่างเช่น ความเครียดเมื่อต้องพบกับหัวหน้า เมื่อต้องพบกับลูกค้า หรือเมื่อต้องพบกับเพื่อนร่วมงาน โดยเฉพาะไอ้คนที่เราไม่ชอบด้วยนะคะ หรือกรณีของนักแสดง นักกีฬาที่เกิดความเครียดลักษณะแบบนี้ เมื่อต้องออกมาเจอกับคนจำนวนมากๆ เวลาที่ออกมาแสดงหรือมาเล่นกีฬาต่อหน้าคนดูค่ะ คุณคาก็เลยแนะนำว่า วิธีการลดความเครียดจากการเผชิญหน้า ก็คือการพัฒนาทักษะด้านมนุษยสัมพันธ์ พัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ เพื่อทำให้เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ได้ง่ายขึ้นกับคนที่เราไปพูดคุยด้วยนะคะ รวมไปถึงการพยายามสร้างความมั่นใจให้กับตัวของเราเอง เวลาที่ต้องไปพบกับคนจำนวนมากๆ และนี่ก็คือความเครียดสี่รูปแบบที่คนจำนวนไม่น้อย มักจะพบเจอกันนะคะ ซึ่งถ้าวันนี้เรากำลังเจอความเครียดต่างๆที่ว่ามานี้ ลองใช้แนวทางในการลดความเครียดที่เราได้กล่าวไปแล้วนะคะ ก็น่าจะช่วยให้ความเครียดที่เรากำลังจะเจออยู่ ลดลงไปบ้าง ไม่มากก็น้อย จริงไหมคะ ปัญหาเป็นสิ่งที่เราต้องพบเจออยู่แล้วนะคะ ในชีวิตของเรามีทั้งความสุข มีทั้งความทุกข์ เมื่อเราเกิดปัญหาขึ้นมา มักจะเกิดความทุกข์ตามมาใช่ไหมคะ ดังนั้นเราต้องมีสติวิเคราะห์เหตุการณ์ต่างๆ และเราจะผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นไปได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ความเครียด จะหายไปได้ เมื่อเราไม่เกิดความกลัว และใช้สติในการวิเคราะห์ พิจารณา ไต่ตอง และเผชิญหน้าอย่างฉลาดด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันในโสดถัดไป สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast